สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้ย ถ่ายไปลง YouTube ค่ะ คือขยันแท้ปะนี่มาหอนจิคะ
ไม่ขยันจะได้อะไร
ลงไปเล่นน้ำไปยังนะ
ไม่ขยันได้อะไรกินลูก
<laughs> ไม่ได้อะไรกิน
ปากยายยังกินอยู่ปากยายกินอยู่ตรงข้าม
โอ้ยปลาคือลงไปเล่นน้ำสินะโอ้ยแล้วมิงลงไปเล่นน้ำ
ขาด
ข้าวมันลงมันลงมันลง
น้ำเข้าอยู่เฉยเลย
สู้ๆค่ะ
ดีเนาะลูกสาวคนสวยนี่
<laughs>
ก็เปลี่ยนก่อน ขาดใหญ่จังนะ
หนูก็เคยเกี่ยวแต่เหมือนมันจะไปไม่รอดยังไงก็ไม่รู้
มัดหรือมันจะหลุดแล้ว
มันขาดนะหมุนแรง
เออ
จ้า
หมุนแรงไล่เลยโอ้ยกินข้าวเที่ยงกันเด้อ
<laughs>
ไปเดินไปทางไหนเรา
โอ้ตรงนั้นได้แล้วมืออ๋อนี่พักกินข้าวเที่ยงก่อนจ้า เที่ยงแล้วเหรอวะ
แม่มีปลาร้าไหม
ปลาดปลาของเสียดนั่นน่ะนี่นะจ๊ะอันนี้ก็ส่วนของมิ่งก็คือตัดต้นมันนะคะ นี่ เราจะมาตัดต้นมันต่อนะคะ เมื่อกี้ตัดต้นมันแล้วก็เวชแวนมาดูตรงนี้นะคะ
จะให้กับลูกพี่ก็จะ
ตัดทิ้งนะคะทุกคนตัดทิ้ง
ช่วยไปถ่ายเด้อเดี๋ยวจะได้ใจใจใหญ่ครับเอาใหญ่เจ๊เลย
โอ้ยนี่มันอันใหญ่เลยอันใหญ่
อันนี้เหรอ
อือหือตัดยาก
งานหมายครับเจ้
มันไม่ถนัดมีดเนี่ยเอามีดเดิมได้ไหมสลับมีดแล้ว อันนี้ก็ตัดขายเอาเยอะตัดทิ้งนะถ้าตัดขายมันไม่ค่อยมีราคานะทุกคนก็เลยตัดทิ้งนะคะ
บอกพาไปให้ไหนเนี่ยขายก็ไม่เจอ
บอกว่าเขาจะไม่เอาเมียยาย
ผัวนี่ เฮ้ยยาย ไม่เอาเมียก็อ้วนหน่อย
เอ้ย
พากันนอนเล่นอยู่บ้านน่ะ น่าจังมันเลย
เดี๋ยวดินดูจ้องดู
อาเต้นมาสุกก็ต้อง
อันนี้ก็ต้อง เอาออกก่อนกำหนดนะคะ แต่ก่อนอะ ต้องเอาช่วงสงกรานต์นะคะมันเน่าเยอะนะคะทุกคน ก็เลย ต้องเอาตัดออกก่อน ไม่ขายนะอันนี้ตัดไปเลย
แต่เราโดนเตรียมไปปีบายเนี่ยกันที่คอเนาะ
ไม่ไปเราก็ชมอยู่นี่แหละ
เฮ้ย
เราก็ยืนน้ำเขาไอ้ เข้าไปอ่ะเด็ก
หันไกลๆกระติกเลยหันหน้าออกจากกระติกเลย
แล้วตั้งอยู่มากินไปจะกลับบ้านสกายไปที่ของจัง
กายนามาสิ
โอ้ยมันก็ยังดีหน่อย ได้ไปอยู่โรงเรียน
อ้าวไม่ใส่ถุงมือนะไม่มีถุงมือ
วันนี้โดนเลย
ไม่ใส่ โอ้ย
อะไรยัง
เอ้ย
นี่อย่างโวยวายอย่าง
มันติดกันนะ
มีบนนะ น้องมิ่งเนี่ย
ต้องตัดต่ำๆนะคะเพราะว่า รถไถ เฮ้ยก็มาลายแค่ นี่ก็ ถ่ายคลิปก่อนนะค่อยไปตัด นี่นะจ๊ะโอ้ยทำนานมากเลย นี่นะ <laughs>
ปลายเลยครับมารถตู้
ไม่ต้องถึงปลายนะนู่นนี่นู่นนี่
นู่นนาเนี่ยแหละ
<laughs> นู่นนานี่แหละ
เที่ยวที่สอน ให้ขับรถทั้งขับรถไถทั้ง ซาเล้งขนข้าวให้ขับเป็นครูนั่นน่ะ เอาทุกอย่างเลยแต่พี่ชายจับสบายอ่ะ
จ้ะ ช่วยได้สบายเลย นี่ มีดอันแรกมิ่งไม่ถนัดนะมันก็เลยไปเปลี่ยนเอา มีดอีกอัน ถนัด ขนาดนี้ก็ตัดมาหมดเลย นี่จ้ะ นี่นะตัดทิ้งนะคะทุกคน ตัดทิ้งนะคะ ทิ้ง มันเน่าอะไร มันเน่าเยอะ ปกติก็จะ ตัดช่วงสงกรานต์ประมาณนี้เลยมั้งประมาณนี้เลยจ้ะ ทำงานนะคะทุกคน จ้า แผลสิซอยกับมาซอยเด้อ มาซอยเด้อนี่ ต้นไหม เอ้ย ตัดทิมตัดทิม คนกลางกับคิดงานนะจ๊ะวันนี้ โอ้ ไปเราได้พักรอบนึงละ มา อันนี้ก็มันต้องตัดต่ำๆนะคะทุกคน จริงใส่เสื้อสองชั้นนะใส่เสื้อนี้กับเสื้อนี้อีกชั้นอุ้ย กินน้ำ สดชื่นทำงานต่อได้ โอเคค่ะทุกคน ทำงานต่อแล้วนะคะก็โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ